สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวพิพิไลค่ะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นพริกแกงค่ะ เป็นพริกแกงส้มค่ะ พริกแกงส้มก็ทำไม่ยากเลยค่ะ มีแค่นี้เองค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเนี่ยค่ะ กระชายค่ะ หั่นเป็นท่อนๆเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆ แล้วเราก็จะมาตำค่ะ มีเกลือป่นเล็กน้อยค่ะ หอมแดงซอย พริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ แช่น้ำแล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็เอาเม็ดออกได้เลย แต่ถ้าชอบเผ็ดก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แช่น้ำให้นุ่มแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ จะได้ตำง่ายๆเนาะ อันนี้พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ เป็นแบบตากแห้งค่ะ กรอบๆเงี้ยค่ะ อันนี้จะช่วยให้มีกลิ่นหอมแล้วก็มีรสเผ็ดมากขึ้นค่ะ กะปิคั่วค่ะ หรือไม่ก็เอาไปหน้ากระทะก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าจะให้ดีก็ห่อใบตองแล้วก็เอาไปย่างย่างไฟย่างถ่านค่ะ จะหอมมากเลยค่ะ ขมิ้นค่ะ เล็กน้อย แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำพริกแกงกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากใส่อันที่ตำยากๆไปก่อนนะคะ ขมิ้นค่ะ สัก สองชิ้น สามชิ้นพอ กระชายค่ะ สักครึ่งหนึ่ง ก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ตำอันนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ค่อยๆใส่ อืมกระเด็น นี่ค่ะ พอละเอียดดีแล้วก็จะใส่ พริกแห้งค่ะ เผ็ดได้ตามชอบเลยนะคะ เราประมาณนี้ แล้วก็ตำพริกแห้งค่ะ ตำก่อน พริกแห้งจะตำไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราตากแดดแล้วก็มันจะกรอบอยู่แล้วค่ะ แป๊บเดียวก็จะ ละเอียดเลย เป็นพริกแห้งที่ยังไม่ได้ผ่านการคั่วนะคะ พริกสดที่เขาเอาไปตากแดดปกตินี่แหละค่ะ ต่อไปค่ะใส่ พริกที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ก็ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะกระเด็นค่ะ กะปิค่ะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตำเลย โอเคค่ะ พอได้ละเอียดระดับหนึ่งแล้วก็จะใส่หอมแดงนะคะ ประมาณสัก แค่นี้พอค่ะ พริกแกงส้มเด่นๆวัตถุดิบหลักเขาก็จะเป็นกระชายกับหอมแดงเนาะที่มันจะโชยหอมขึ้นมาค่ะ เวลาที่เรากินน้ำแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เวลาจะใช้จริงๆเราก็จะไปใส่กับพวกเนื้อปลาค่ะ ปลาช่อนต้ม หรือว่าปลาช่อนย่างที่จะเอาไปทำให้น้ำแกงส้มเราข้นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ทำแกงส้มชะอมไข่ก็ถ้าต้องได้น้ำแกงข้นๆนะถึงจะอร่อย ก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวตำให้ละเอียดแล้วเรากลับมาดูกันก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พริกแกงส้ม สีสันสวยงามค่ะ ก็ตักใส่ถ้วย พวกพริกแกงนี่จะเก็บได้นานนะคะ เราตำเองมันก็จะมีกลิ่นที่หอมมากกว่าเนาะ ไม่ได้ใส่พวกสารกันบูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็สะอาดปลอดภัย ทำเองทานเองค่ะนี่ค่ะ ได้หนึ่งถ้วย อืม ก็ ถ้าใส่ถ้วยแบบนี้ก็แรปให้เรียบร้อยนะคะ หรือไม่ก็หา กระปุกที่มีฝาปิดค่ะ มันก็จะเก็บได้ง่ายขึ้น จะได้ไม่แห้งค่ะ ถ้าใส่ตู้เย็นแบบนี้เฉยๆแล้วหน้าเขาจะแห้งนะคะ เวลาเอามาแกงมันจะแห้งๆค่ะ ต้องให้มันแฉะๆประมาณนี้ค่ะ พริกแกงส้ม โอเค นี่ เรียบร้อยค่ะ พริกแกงส้มนะคะ ในสูตรสไตล์ครัวพิพิไลเองค่ะ ลองทำทานดูค่ะ แล้วก็ลองเอาไปแกงกับอะไรนะชะอมไข่ทอด แกงส้มปลาช่อนทอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ